สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนาโพ ประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง ปีที่ สิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศ เรื่องออมเงินเพื่อพอเพียงค่ะ
ที่มาและความสำคัญ
โรงเรียนบ้านหนองนาโพธิ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการออม จึงได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อิทธิบาทสี่ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหา บูรณาการกับหลักสูตรสถานศึกษา และจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมการออมทรัพย์ โดยส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการบริหารในการใช้เงิน รู้จักการออม รู้จักกระบวนการออมเงิน สามารถนำกระบวนการต่างๆ ดังกล่าวข้างต้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมกับวัย ดังนั้น โรงเรียนบ้านหนองนาโพธิ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดโครงการส่งเสริมกลุ่มออมทรัพย์สำหรับนักเรียนขึ้นมา
วัตถุประสงค์ของโครงงานค่ะ
หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนรู้จักวางแผนในการใช้จ่ายเงินและรู้จักประหยัด สอง เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการออมค่ะ
การศึกษาวิเคราะห์
ประชากรเป้าหมายได้แก่ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองนาโพธิ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ปัญหาคือนักเรียนส่วนใหญ่มีพฤติกรรมใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ยึดติดค่านิยมทางวัตถุและเทคโนโลยี ทั้งที่ยังไม่สามารถหารายได้ด้วยตนเอง จึงส่งผลให้พ่อแม่ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูมาก
สาเหตุปัจจัยภายใน
นักเรียนเห็นเพื่อนซื้อขนมก็อยากกินเหมือนเพื่อน จึงทำให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่มีเหตุผลในการใช้จ่ายเงิน
สาเหตุปัจจัยภายนอก
ชุมชนบ้านหนองนาโพ หมู่ ห้า ตำบลโนนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ครัวเรือน หนึ่งร้อยสามสิบ ครัวเรือน มีประชากรทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบ ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลนักเรียน เนื่องจากต้องไปทำงานหาเลี้ยงชีพ ทำเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป
เป้าหมายเชิงปริมาณ
หนึ่ง นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง ร้อยละ เก้าสิบห้า ขึ้นไป มีความเข้าใจและรู้จักวางแผนในการใช้จ่ายเงินและรู้จักประหยัด สอง นักเรียนร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป มีนิสัยรักการออม
เป้าหมายเชิงคุณภาพ
นักเรียน ครู บุคลากร ผู้ปกครอง รู้จักวางแผนในการใช้จ่ายเงินและรู้จักประหยัด มีนิสัยรักการออม
ตัวชี้วัดความสำเร็จคือ
หนึ่ง รู้จักการวางแผนในการใช้จ่ายเงินและรู้จักใช้เงินอย่างประหยัด สอง มีนิสัยรักการออมค่ะ
ระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงาน
ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านหนองนาโพธิ์ ตำบลโดนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ